สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะเป็นแนวข้อสอบเข้าม.1 นะคะ ข้อที่ 18 นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมการนะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ 3x ลบ3เท่ากับ 2x บวก2อันนี้คืออันแรกนะ กับอีกอันหนึ่งนะคะ ax ลบ6เท่ากับ 3x บวก14 มีคำตอบเท่ากัน เขาบอกว่ามันมีคำตอบเท่ากันเลย ค่าคงตัวของ a จะมีค่าเท่าไหร่ ดูดีๆนะคะ เขาบอกว่ามันมีคำตอบเท่ากัน หมายความว่าจากสมการนี้เราจะหาค่า x ได้ถูกไหมแล้วก็จากสมการนี้เราก็จะหาค่า a ได้นะคะเขาเลยถามว่า a มันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมาดูสมการแรกเขาบอกว่า 3x ลบ3เท่ากับ 2x บวก2นะคะ แล้วก็แก้สมการเนาะ ถ้ามี x เหมือนกันนะคะ ก็ย้ายมันไปไว้ฝั่งเดียวกัน ซึ่งฝั่งนี้มี 3x ฝั่งนี้มี 2x นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายไปไว้ฝั่งซ้ายอ่ะได้เป็น 3x ลบ 2x เหตุผลที่ต้องเป็นลบเพราะว่าอยู่ฝั่งนี้เป็นบวกย้ายมาก็ต้องติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็จะเหลือ2อ่ะคราวนี้ 3 อยู่ฝั่งซ้ายติดลบ แล้วก็ย้ายมาไว้ด้านขวานะคะ กลายเป็นบวก ก็จะได้ว่า x เดียวนะคะ มีค่าเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าโอเค x เดียวมันมีค่าเป็น 5 ใช่ไหมเราก็แทน x ตรงนี้ค่ะ เป็น 5 ให้หมดเลย ก็จะได้ออกมาเป็นอ่ะอีกสมการหนึ่งนะคะ อีกสมการหนึ่งก็จะได้ว่า ax ก็คือ 5 คูณ a ใช่ไหมก็เป็น 5a ลบ6เท่ากับ 3x ก็คือ 3 คูณ 5 นะคะ ไม่ใช่บวกนะ ตัวเลขกับตัวแปรเขียนใกล้กันแบบนี้แปลว่าเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ3 5 15 บวกกับ 14 คิดฝั่งขวาให้เสร็จก่อนนะคะ รวมกันก็ได้เป็น 29 เพราะฉะนั้น 6 อยู่กับฝั่งนี้นะคะ ต้องย้ายไปบวก อยู่ฝั่งซ้ายเป็นลบเนาะ ย้ายไปฝั่งขวาก็คือย้ายไปบวก ก็จะมีค่าเป็น 35 แสดงว่า a เดียวนะคะ มีค่าเป็น 7 เขาก็เลยถามว่าค่าคงตัวของ a จะมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ เป็นข้ององูมีค่าเป็น 7 นั่นเอง